สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดเขียนเขตนะครับ จังหวัดปทุมธานี วันนี้เราจะมาเที่ยววัดกันนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่มครึ่งเกือบ5 ทุ่มนะครับ4 ทุ่มครึ่งมันก็ไม่เกือบ5 ทุ่มอะนะ ก็วัดนี้นะครับ เดิมทีเนี่ยเคยเป็นทุ่งข้าวสาลีนะครับ วันนี้สร้างในปี 2439 นะครับ คือแต่ก่อนเนี้ยที่พื้นที่ทั้งหมดเนี้ยเป็นทุ่งข้าวสาลี แล้วก็ หม่อมเขียนเนี่ยถวายที่ให้หลวงพ่อดำซึ่งเป็นเจ้าอาวาสองค์แรกของวัดนะครับ แล้วก็ทำมาสร้างวัดมาจนใหญ่โตจนถึงตอนนี้นะครับ แต่ก่อนเนี้ยวัดนี้มีชื่อว่าวัดสาลีเขตนะครับ วัดสาลีเขตารามนะครับขอโทษทีเป็นแปลว่า วัดที่อยู่เป็นทุ่งข้าวนะครับ ก็จังหวัดปทุมธานีเนี่ยมีชื่ออีกอย่างหนึ่งก็คือส่งออกข้าวหอมมะลินะครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็นรูปปั้นของหม่อมเขียนนะครับ ซึ่งเป็นผู้ถวายที่ดินนะครับ ก็ถ้าใครอยากมาไหว้ก็เชิญมาได้เลยนะครับ แต่ผมแนะนำนะ มาตอนกลางวันดีกว่า อย่ามาตอนกลางคืนเลย
เอ้ยไปดีกว่า
โอเคครับ แค่นี้แหละครับ ไปกันดีกว่า